ป๋องเปิด บอสชงล้นไปเยอะครับ มีโอกาสโดนด่า
ไม่ได้ก็เสียทันทีเลยทั้งคู่เลย บอสก็ดูดีๆเรียกป๋องเล่นตะกร้อไหม มันใจดีบอสมันเลเซ
7-5ครับตั้มภูพานเสิร์ฟ พี่แว่นชงสวย5-7พี่แว่นเสิร์ฟไล่ซ้ายตั้มภูพานเปิดซ้ายไม่ดีครับ ยังชงมาได้ครับ7-5ครับตั้มภูพานเสิร์ฟ พี่แว่นเปิดสวยครับ ชง โอ้โหน่าผิดหวังครับ
ตีอะไรไม่มีหางเสือเลยดูดิ โอ้โหตีอะไรของมันวะ โอ้ยไอ้ป๋องเนี่ยตะกร้อเหี้ยอะไรวะ
พี่บูตลกอะไรเนี่ย
โอ้ยไก่ เสียคนเดียวเลยนะ
8-5ครับ ตั้มภูพานเสิร์ฟ ป๋องเปิดสวยแล้วครับ พี่แว่นชงห่างโอ้โหต้องแปรข้ามตามของห้าเปิด ตั้มชงห่างเหมือนกัน ป๋องยังเกี่ยวได้พี่แว่นอ้าวไม่ให้พี่แว่นชงครับ5-8ครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตั้มภูพานชงสวยมากครับ พี่แว่น เกี่ยวไม่อยู่ครับ8-5ครับตั้มภูพานเสิร์ฟ ป๋องเปิดสวย พี่แว่นชงพลาดครับป๋องแปรข้ามอาร์มเปิดได้ อย่างนี้โอ้ชงห่างเหมือนกันครับมงไม่ข้ามครับ
มันให้วิ่ง มันให้วิ่งไล่
5-8ครับพี่แว่นเสิร์ฟ อาร์มเปิดสวย8-5ครับตั้มภูพานเสิร์ฟ หยอดกลางครับพี่แว่นเปิดดี ชงได้สวยครับ5-8บอสพัทลุงเสิร์ฟ8-5ครับตั้มภูพานเสิร์ฟ บอสเปิด พี่แว่นชงสวยมากครับ5-8ครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตั้มภูพานเปิดสวย8-5ป๋องเปิดได้ครับ ยังอยู่
ว่าเจ็บขาก็ตีได้ลูก
ป๋องมงไม่ข้าม
เชียร์เดียวกี่ลูกแล้ว โอ๊ยเฮ้ย สวยนะเมื่อกี้ ตายลองตายเรียกไปได้แค่นั้นแหละหัวใจพอ รู้แล้วนะ สวยอยู่แล้วเมื่อกี้
10-5ครับ บอสเปิดได้ พี่แว่นชงสวย5-10ครับพี่แว่นเสิร์ฟ ผู้มงสกิดดีครับ
ทำไมเหลี่ยมนี่แม่งถ้าเป็นกูเป็นตัวเกี่ยวนะปั๊ม
10-5ป๋องเปิดสวยครับ เกือบออกครับผม <laughs> นิดเดียวครับ5-10อามของ5เปิด ตั้มชงสวยครับ ลูกลงครับ
เกี่ยวได้
10-5ตั้มภูพานเสิร์ฟ พี่แว่นไล่ชงห่าง ติดเกี่ยวหลังเท้าตั้มภูพาน สกอร์ค่อนข้างห่างครับ11-5 บองเปิด
เล่นตะกร้อไหม ไม่ใจเลย
5-11 อาร์มเปิดไม่ออกครับลากเองห่าง ป๋องเปิดได้พี่แว่นกระโดดไปชง6-11 อาร์มของ5เปิดได้ พี่แว่นชง เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ7-11 11-7พี่แว่นเปิดดีครับ ชงล้นไหมล้นครับ บอสเปิดได้บอสชงเองห่าง7-11 11-7ตั้มภูพานเสิร์ฟป๋องเปิดสวยครับ โมงใส่ตั้มไม่ได้กินครับ7-11อามของห้าเปิดสวย ป๋องเปิดได้พี่แว่นชงสวย8-11พี่แว่นเสิร์ฟ
ว่าไปยืนหลังไอ้ป๋องได้ยังไงลูกนี้ทางตะกร้อไหม
11-8ป๋องเปิดพี่แว่นวิ่งไปชงแล้วครับ ตามเปิดได้ มงแค่ข้ามพี่แว่นเปิดลูกแรกสวยชงอีกที8-11อามของห้าเปิด บอสเปิดได้ แต้มไหม9-11อามของห้าเปิด ตามไหลเข้ามา โมงดีครับ11-9
ยอมพูดก็มีเหตุผล
<laughs> ชงห่างเอา ลูกออกครับ เอาแล้วครับพี่แวนโบยกรรมการแล้วครับ
โอ้ยโน้ต โอ้ไม่ได้แล้วทางโน้นยอมเลยนะ ลงเยอะ โอ้โหโน้ต
12-9ลูกเดียวเกมครับ เสิร์ฟไล่ขวาบอสเปิด พี่แวนชงห่างครับ ตั้มภูพานเปิด เกมไหม จบเกมครับ